อีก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 สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ โอ้ อือ แหละแหละอู้หมอตาลถอยหน่อยถอยหน่อยเฮ้ยเฮ้ย อู้ ตมล้วนๆเลยครับ เอสะวัดครับเฮ้ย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  นี่ นกเป็ดน้ำ อันตรายครับ ต้องระวังเลยนะ ถอยมาแรงไม่ได้นะครับ ถ้าลงมาจากถนนคอนกรีตคือลื่นเรียบร้อยเลยฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ครับรับหน้าที่ดันอยู่ฝั่งนี้ครับ จิกลงล่างเลยพี่ ดันจิกลงล่างเลยให้มันไหลลงมาเลย โอ้สายจวดจมอยู่นู่นไหมเฮ้ย ไปดูสายจวดเลยไป โอ้ขึ้นได้ซะแล้ว ตายสิ มาไม่ทันครับ มาไม่ทันเลยสายจวดขึ้นได้ซะแล้ว โอ้ เละตุ้มเป้เลย อ้าวนี่ทำไมไม่วิ่งนี่ ฮะ
ดูงานดูงานอยู่ดูเหลี่ยมอยู่
ฮะ ฮะ
ดูเหลี่ยมอยู่
โอ้อาดูเหลี่ยม
หาเหลี่ยมก่อนไม่เห็นเนี่ยดังหายแล้วแหละ
ใคร
สายลงไม่ได้เลยเมื่อกี้
เหรอ
เดี๋ยว โอ้คันนี้ไล่เบาเลยแหนบเบานั่นไง
โอ้
เทวางตรงนี้เจ้าของอ่ะตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมกับรถได้อะ
นั่นแล้ว
เพราะว่าโบกเทแล้วเขาจะให้เทตามซอยต้นไม้ทั้งหมดอ่ะจะเทยังไง
ตายเลย
เป็นเหลี่ยมจนหมด
ทำไมไม่เทนู่นก่อนนะ นู่นนะ
แค่นี้แหละกำลังผมก็ยืนดูผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเพิ่งให้เทตรงนี้ไงคือให้ถอยเข้าซอยก่อน
ฝั่งนี้เข้าได้ไหมนี่
ได้มันวิ่งวนได้อยู่
อ้อม เข้าข้างในเนี่ย
อ่าวิ่งวนได้อยู่ ผมวิ่งวนนู่นเห็นพี่อาบบอกไปนู่น วน
เออ
เรียกอะไรเขาทำทาง
เดี๋ยวปิดทางเจ้าของหมดนี่
เนี่ยมันต้องเข้าซอยต้องหาเหลี่ยมเข้าซอยก่อนไม่งั้นเทตำตัวเองมันถึงเข้าไม่ได้นั่น ดินก็ต้องร่วง
จมหมดนี่ โอ้ต้นไม้ ต้นไม้เยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวไม่ครับพี่ครับต้นน้ำไม้
นี่ตรงนี้กลับรถได้อยู่นี่ ตรงนี้
นี่ถอยถอย
บุด
เดี๋ยวจะให้ถอยเข้าเรียนถอยไปถอยไป ดัน ดันที่ต้นตัว อยากจะน้ำ
ยันมา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นี่เอาต้นนี้ออกได้ไหมนี่
ไปได้ไหมจะหัก
เอา ต้นเล็กๆเอาออกไปนั่นน่ะต้นนั้นน่ะ
ตัดออกไหมไม่งั้นมันหักรถไม่ได้แล้วมันถอยเข้าช่องได้อย่างเดียวแต่มันถอยตรงได้อย่างเดียวมันหักไม่ได้
นั่นน่ะ รถเอาหัวเข้ามา หัวเข้ามา ตรงนี้ เออ ดูเหลี่ยมเอา นู่นถอยมานู่น ได้อยู่ เลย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  ต้นไม้เยอะจัดครับ อ้าวถอยไป อย่าเลย ไปอย่าไป โอ้ชนนู่นเลย ไม่มีอะไรหรอกข้างหลังอ่ะเหยียบไปเลย ไปเอาไป เลย นี่หัวมันนี่ไม่ได้ป่ะ ไปไป
หลังมาทางนี้นะครับ เอาหลังถอยมานี่
ไป
มันจะลงมาได้ถอยไปเลยนะไปเลย
เอกเอกเอก โอ้พ่ออู้ แม่
ไอ้นั่น ปากปากคอ
โอ้ ยกเอกยกเอก ยกเอก เอกนิดหน่อยได้อยู่ ยกเลย นอนยกเอก อีกนิดหน่อยได้อยู่ยกเลย กำลังไหลกำลังไหล เรียบร้อย วางก่อนวางนน นนวาง ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยๆ ลงอ่ะ ฮึบ ค่อยๆ ดีดอย่างเดียวแล้ว ซ่อมต้นไม้วะนี่ เอารถไถมาดีดได้ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ เออ ระวังระวังโอ้ย นี่อะไรตัวนี้
ไฟอย่างนี้ก่อน
ฮะ
ไฟ
ฮะ
ไฟ
หยุด เดี๋ยว
เดี๋ยวรถขึ้นก่อน
เอารถขึ้นก่อน
มีไฟ
อู้หางมันโคตรใหญ่เลย พี่ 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 ดันนี่ออกมานี่ก่อนเอารถไถตั้งลำฝั่งนี้ไปนี่ ดันยัดขึ้นไปข้างบนเลย เออ อันละ อีกหน่อย
นี่เขา ไม่ใช่เขาเหยียบแผลนะ
ฮะ ไหน ก็ดิดฝั่งนู้นเลย ให้แกตั้งลำเฉียงเฉียงทางนี้เนี่ยรถไถอ่ะ เออยกดำอีกเอาดินออกนอน เดี๋ยวยกดำก่อนพี่ ยกดำไปดินออกก่อน เดี๋ยว พอพอพอเดี๋ยวดำไม่ลง ลงไหมล่ะทีนี้ เออลงอยู่ อ้าวต้อมโหนดิ โอ้อันตรายเลยแบบนี้ อย่าลอกเลียนแบบนะครับอันตรายครับ อู้
เราพยายามดำหงายหนักเลยอ่ะดีมันไม่พับไปข้างหลัง
เออ
สุดเลยอ่ะ
บ่
ตั้งเครื่องเลยนั่นเลย ขาเกี่ยวขาเกี่ยว
เป็นเตาเผาเป็นเตาใหญ่ได้เนี่ย
บ่
เตาเป็นใน
โบราณบ่
วัดมันเป็นไอ้ ของของโบราณเขานะ
อ๋อ
มีปากตัวนึงปากตัวนึงพูดนี่
ปากถ้ำ
ปากคำ
เป็นยังไง
ก็เป็นฟองทางเขาอ่ะ
เหรอ
ทางเขาครับ
โอ้
อันนี้ก็แม่น น้ำมันไหลตลอดไหลตลอด
อ๋อ
มันเป็นทำแบบง่ายๆเลยอ่ะ
ครับ
มันสุดโตลงมาแต่ว่าปากทำนี่เห็นอยู่ปากอยู่นั่น
เออ โอ
โตให้ญ่
โอ้
พอดีนี่
ยกนอนยก เดี๋ยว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 วางก่อนวางก่อน พี่พี่วางไม่มีดลงเลยอ่า อ่ายก ยก โอ้ไม่ได้หรอกวะ ไม่ได้หรอกไม่ได้ฉาก ไม่ได้ วางไหม พี่ตั้งลำรถไถเฉียงนู่นได้ไหมเฉียงมาเนี่ย เฉียงเฉียง ถอยตั้งลำใหม่เอาหางไปนู่น
เอามาพี่ข้างนี้เขามี
งานลากเอาก็ได้มั้ง เอารถไถฟอร์ดคันใหญ่มาลากเอา
ยันเนี่ยนะ ไม่ได้มันยัน มันไม่ไปหรอก เออไปอยู่ดิเฮ้ย ไปเลยไปเลย อ้าว พอพอเอารถยก ได้เลยได้เลยทีนี้ เอาไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย ไป ติดยังวะ วางนับก่อน วางวาง แน่เหยียบเบรกไว้ด้วย ลงอีกดีดอีก อายก ยก โอเค ไป ไปไป ไป อย่า เหยียบเบรกไว้ วางน้ำเหยียบเบรก วางวาง เหยียบเบรกไว้ด้วย จะได้ดีดีจะหน่อยพอพอ เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ดึงถอยหน่อย วางก่อน พอพอพอ พอ ยกยกยก ยก เอาไป ขึ้นขี้ตมตัว
น้ำเนี่ยบวกน้ำตัวนี้
เนี่ยลงไปอีก
ข้างหลังอะลุงหนุนหลังเลย
โอ้ เพื่อนมืออีก
รถมันเดินนะ
เออ นุ่นล้างไว้ดัน
หนุนหลังไว้เนี่ย
มันสิลื่น
เอาวาง
เอาวางลงเร็วนุ่น
วางวาง เหยียบเบรกไปด้วย
วางน้ำวางน้ำเหยียบเบรกไว้ด้วย
เข้าเกียร์ไว้เลย
ลงได้ลงไปเลย
ไปไปไป ไป ไป ลื่น เออ
ยกยกน้ำอีกยกน้ำอีก
เรียบร้อยครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เสร็จแล้ว สวัสดีครับผม